ก็เป็นการแข่งขันในแมตช์ที่สามนะครับในรอบแรก
ผู้ในตารางกลุ่มนี้นะครับที่จะต้องไปขันในสายบีนี้ครับ
GDB UBON ครับเจอมาสด้าเอฟซี
น่าจะแย่งกันเข้ารอบนะครับเป็นอันดับสองหรือเปล่าครับเดี๋ยวดูตารางตัวหนึ่งน่าจะใช่นะครับ โอ้นี่ส่วนทางด้าน
ก็ตอนนี้มาสด้าเอฟซีครับแข่งไปสองแมตช์ครับเสมอหนึ่งนัดแพ้หนึ่งนัดครับ
ของ เลสเฟบีนี่ก็ ชนะไปแล้วนะครับแข่งสามชนะสามครับ
ส่วน GDB UBON ก็ แข่งไปสองแมตช์ครับ
ส่วนทั้งสองทีมนี้
แพ้หนึ่งชนะหนึ่งครับ
น่าจะเบียดแข่งกันเข้ารอบนะครับฉะนั้นโอ้โห
ก็ ต้อง
สู้กันมันแน่นอนครับสีแดงครับโกลเด้นบอยจากจังหวัดอุบลราชธานีครับสีขาวครับ
ชนะตอนนั้นครับ GDB ถึงจะได้เข้ารอบ
ทางด้านนครราชสีมามัดด้าครับ นครราชสีมามัดด้าเอฟซีครับอยู่ในชุดสีขาวถุงเท้าส้มครับบุกจากซ้ายไปขวาครับที่นั่นบุกจากขวาไปซ้ายครับ เอาละครับได้เริ่มเล่นเนี่ยครับพยายามตีบอลโอ้น่าจะแย่งกันเป็นที่สองของกลุ่มแล้วครับ ไปมาตรงนี้ก็พยายามใช้บอลบิวอัพกันอยู่ครับทางด้านอุบล ไปมาอุบลราชธานีครับโกลเด้นบอลออกด้านข้างเนี่ยครับพยายามบิวอัพบอลในแดนตัวเองอยู่เข้ามาตรงกลางครับหาตัวขยับด้านซ้ายนั่นแหละครับไม่ได้ยืดค่อยๆคอค่อยๆนวดนะครับค่อยลำเลียงมา ไม่ได้ตีย้อนขึ้นมาที่เซนเตอร์ครับ ให้มาก็ เนี่ยครับพยายามค่อยค่อยๆเคาะค่อยๆหาช่องเลยครับ นครราชสีมาก็พยายามไล่เลยครับตรงนี้ เอาละครับรอก็ รอหาจังหวะอยู่ครับ มาตรงนี้โอ้โหคู่นี้นี่บอกว่าส่งผลในทั้งสองทีมมากเลยครับเพราะว่าที่หนึ่งนี่เป็นของทางด้านเลสเพครับเก้าแต้มโอ้โหให้มาตรงนี้ดูตัวเล็กๆอย่างนี้ให้แล้ววิ่งโอ้โห นี่วิ่งมาตรงนี้ก็วิ่งมาไกลเหลือเกินครับ โอ้เนี่ยครับโดนทางด้านผู้เล่นเกมรับของทางด้านนครราชสีมาครับเบียดเอาเป็นลูกเริ่มเล่นเกมลุกมาครับ มันอยู่ที่สรวิทย์สรวิทย์เดินไล่เสียบอลเอ้าให้มาอยู่ที่โกลเด้นบอยโอ้โหเนี่ยครับพยายามประมาทไม่ได้ครับก็ได้เริ่มเล่นเกมลุกมาครับ เอาละครับดูการไล่มา วันวิทย์ให้ออกช่องนี้มาได้ดีก็มาอยู่ที่ทางด้าน ประพาสโอ้ให้มาก็ไม่ผ่านโกลเด้นบอยครับโกลเด้นบอยไม่ได้ขึ้นย้อนกลับมาเนี่ยครับตัวสุดท้ายโอ้โหนี่จับบอลลั่นครับปล่อยอ้าวลูกนี้ก็ผู้ตัดสินมองเป็นลูกจังหวะสุดท้ายโดนผู้เล่นของ โอ้นี่ครับอ้าวผู้ตัดสินให้โดนเป็นผู้เล่นออกครับได้ลูก corner kick ของทางด้านนครราชสีมามาสด้าเอฟซีครับ เอาไปครับลูกฟรีคิกลูกนี้ครับ การยกบอลมาตรงนี้เอาให้มาหาจังหวะโอ้โหนี่ก็หาบอลไม่เจอครับบอลในวันนี้ก็โดนผู้เล่นนครราชสีมาออกครับ ได้เริ่มเล่นครับโกลเด้นบอยอุบล เอาละครับนี่พยายามบิวอัพมาครับทางด้านโกลเด้นบอยให้มาจะมาที่ทางด้านผู้เล่นหมายเลขสิบห้าอย่างโทมัส โทมัสฟูลเลอร์โทมัส ให้มาโอ้นี่พยายามไล่บอลเอาแล้วครับนครราชสีมาเบียดได้เบียดได้มาเนี่ยครับต้องต้องเร่งแล้วครับให้มาไม่ได้ขึ้นย้อนมาที่ทางด้านผู้เล่นหมายเลขสิบสองครับ สามสิบสองครับให้มายังไม่ได้นครราชสีมาตีออกด้านข้างมาได้ดีครับเอาแล้วครับได้แล้วก็ทางด้าน ทางด้าน ประพาส บอลหลุดออกไปครับได้เป็นลูก ยังสู้กันอยู่ครับตรงนี้ยังได้ยังได้ออกด้านข้างมาก็โดนแซ่ทิ้งออกไปครับได้เป็นลูกทุ่มอยู่ครับทางด้านนครราชสีมา เอาละครับกลับมาชมเกมในสนามหนึ่งกันต่อครับได้ลูกทุ่มครับทางด้านโกลเด้นบอยจากโกลเด้นบอยอุบลให้มาตรงนี้เอาแล้วครับนครราชสีมาตัดได้เอาแล้วครับโกลเด้นบอยมาแล้วปั๊มกันอยู่เจอด่านสามด่านสามเนี่ยครับตัวใหญ่ๆนั้นนะเอาแล้วครับดึงหนีมาได้ดีครับทางด้านกนกพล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 ยังฝืนยังฝืนไม่ได้กนกพลยังได้โอ้โหไม่ได้ผ่านไม่ได้ย้อนกลับมาสร้างจังหวะกันใหม่ครับมาอยู่ที่ทางด้านสวรรณวิทย์คำทวินโอ้ยให้ลูกนี้มาก็หลุดออกไปก็พยายามไม่เล่นประพานโฮชินครับลูกนี้ก็ ย้อนหลังเลยครับเอาละครับได้เป็นลูกทุ่มครับ ทุ่มมาตรงนี้ก็ยังมาอยู่ที่ เอาละครับโทมัสโทมัสออกด้านนี้มาได้ดีครับมองขวาขยับให้แต่บอลแรกดูเนี่ยครับเข้าถึงตัวไวก็หาตัวไม่ได้ไม่ได้ย้อนกลับมาสร้างจังหวะกันใหม่ครับทางด้านโอ้นี่ครับพยายามดูทั้งสองทีมระวังตัวกันมากเลยครับในเกมนี้ครับนั่นแหละครับให้ช่องนี้มาโทมัสโอ้โห ยังไปไม่ได้เนี่ยครับ บอลที่มันมีช้อยไม่เยอะครับต้องชนะอย่างเดียวครับทั้งสองทีมครับฉะนั้นก็ ชนะอย่างเดียวก็ไม่ได้ครับไม่เสียด้วยนะครับฉะนั้นก็ต้องระวังตัวกัน ค่อนข้างเยอะทีเดียวครับ บอลได้ลูกทุ่มครับ ทางด้านโกลเด้นบอยทุ่มมาตรงนี้เอาแล้วครับนครราชสีมาหนุนมาตรงนี้เนี่ยครับยังเก็บไม่ได้ครับมาอยู่ที่ทางด้านกัปตันทีมครับ ให้มาอยู่ที่ประกรณ์เกียรติประกรณ์เกียรติให้ออกด้านข้างมาได้ดีดูการไล่ ริมเส้นมาตรงนี้ก็ ยังได้ลูกทุ่มครับ เอาละครับมาอยู่ที่มาสด้าเอส ทางด้านนครราชสีมามาสด้าครับให้มาอยู่ที่โกลเด้นบอยอุบลโกลเด้นบอยเข้าขวาขวาได้ไหมหมดมาลูกนี้บอลแค่สองโอ้โหเดียครับผ่านหน้าไปเฉยเลยครับเนยจักรินดาโรดครับลูกนี้บอลโอ้โหนี่น่าเสียดายครับ จังหวะมันไม่ได้ครับผ่านหน้าประตูของนครราชสีมาไปครับ ได้ลูกทุ่มครับนครราชสีมา นครราชสีมาทุ่มมาตรงนี้ก็เอาแล้วครับเก็บได้ ประกรณ์เกียรติ ประกรณ์เกียรติให้มาคืนมาที่ประกรณ์เกียรติทีนึงครับบอลเอาให้ช่องนี้มาได้ดีครับแต่บอลเนี่ยครับนั่นวัตถุเข้าซ้ายซ้ายได้ไหมฝ่าตอนนี้ดึงเข้าขวามาเนี่ยครับโอ้ยบอลมันยังเอาเลยนครราชสีมาสวนแล้วก็นครราชสีมานั่นแหละครับมีตัวสอดขึ้นมาให้เล่นโอ้ยยังไม่ได้เอาบอลยาวๆมาแล้ว เอากลับมาชมเกมในสนามกันต่อให้ช่องนี้มาดูดูทางด้านดูบอลให้มาตอนนี้ก็โอ้นี่ครับออกมาขวาไว้ได้อ่านเกมไม่ได้ครับนั่นแหละครับหน้าจอครับสีขาวนี้ส่งกำลังใจเชียร์ได้ครับจากนครราชสีมาครับหรือว่าโคราชครับ ทางด้านมาด้าเอฟซีครับจังหวัดอุบลครับอยู่ในเสื้อสีแดงดำเนี่ยครับโกลเด้นบอย ให้มาตรงนี้เอาแล้วครับดึงออกมานั่นแหละครับเข้าเข้าขวาแล้วต้องเอียงยิงแล้วครับโอ้ยลูกนี้มันเฉือน เฉือนโอ้ยเนี่ยครับยิงเฉือนมาลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับหลุดออกหลังไปได้เริ่มเล่นเกมลุกมาครับทางด้านโกลเด้นบอย โกลเด้นบอยมาอยู่อะไรครับโกลเด้นบอยมาที่อดุลวิทย์สายแววยกตรงนี้มานั่นแหละครับมาก็วิ่งเข้าถึงตัวไวเนี่ยครับหนึ่งหนึ่งต้องมาก่อนนะครับยกมาบอลแรกมาก่อนไหมไม่ได้หันหลังเลยได้ไหมแถวสองแถวสองมียกมาตรงนี้โอ้โหเนี่ยครับบอลมันก็แรงไปครับลูกนี้ก็เล่นไม่ได้ครับ
โอ้โหเรียบร้อยครับสลับเข้าประตูครับโกลเด้นบอย
โอ
ผู้เล่นหมายเล้ขสามสิบครับยิงเข้าไปครับ
นี่ ก้มหน้ามาดูนิดเดียวก็เอาเลยครับทางด้านอุบลครับขึ้นนำโคราชไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโกลเด้นบอยครับ โอ้ยเอาแล้วครับแบบนี้งานเข้าแล้วครับทางด้านนครราชสีมามาด้าเอฟซีครับ โอ้เนี่ยครับ เอาละครับขอ โอ้ยิงลูกนี้นะครับคู่ต่อไปนะครับ คู่ต่อไปต่อจากสนามหนึ่งนะครับหลังจากจบคู่นี้นะครับ เด็กสร้าง ที เอ็น ที นะครับพบกับ อีเลฟเว่น Academy นะครับ หลังจากจบในครึ่งเวลาแรกก็ standby ได้เลยครับ ส่วนสนามสองนะครับเดี๋ยวเราโยกมานะครับหลังจากจบคู่ที่ทำการแข่งขันอยู่นะครับภูลสวัสดิ์นะครับพบกับทางด้านศรัทธานะครับ เตรียมตัวให้พร้อมครับภูลสวัสดิ์กับศรัทธานะครับต่อสนามสองได้เลยนะครับหลังจากจบคู่ที่ทำการแข่งขันอยู่นะครับ ภูลสวัสดิ์ครับศรัทธาครับเตรียมตัวให้พร้อมเลยนะครับ เดี๋ยวโยกไปเล่นที่สนามสองเลยนะครับภูลสวัสดิ์กับศรัทธาครับ น้องๆและผู้ฝึกสอนเตรียมตัวให้พร้อมเลยนะครับ เอาละครับกลับมาชมเกมมันๆกันต่อครับในสนามหนึ่งครับ นี่ครับโอ้โหทางด้านนครราชสีมามาด้าเอฟซีครับตามแล้วก็ทางด้านโกลเด้นบอยครับ ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ เนี่ยครับมีเวลาแก้เกมมีเวลา สู้กันอีกครับทางด้านนครราชสีมาครับนั่นแหละให้มาตรงนี้ว่าจะต้านหรือเปล่าไม่เสียประตูที่สองก็ยังมีโอกาสครับให้มาตรงนี้ก็โอ้โหนี่บอลก็หลุดออกข้างไปครับได้เป็นลูกทุ่มครับทางด้าน โกลเด้นบอย ให้มาเอาแล้วครับยกบอลเนี่ยครับพยายามโต้กลับมาแล้วปั๊มมาได้บอลตรงนั้นมายังมาได้เอาแล้วก็ให้มาโล่งๆมาก็ยังไม่ผ่านบอลได้ต้องกดเลยครับลูกนี้เข้าขวาโอ้โห โอ้ยนี่ครับมีโอกาสแถวสองวันนี้ก็ลองกดดูครับ กิตนัยพวงปัญญาครับผู้เล่นหมายเลขเจ็ดครับลูกนี้ก็ปิ้นปิ้นออกหลังไปครับเอาแล้วครับให้มางานเข้าทางด้านมาสด้าแล้วครับนครราชสีมามาสด้าครับนั่นแหละครับให้มาตรงนี้เนี่ยครับโอ้โหพยายามมา ช้าไปครับลูกนี้คิดเยอะไปหน่อยก็ผู้เล่นของโกลเด้นบอยอุบลก็เข้าถึงตัวไวครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับ แล้วก็ ครับครับเรือนงามครับพักไปเลยนะครับเรือนงามครับพอดีชนะบายไปแล้วเรือนงามพักไปเลยนะครับ แล้วก็คู่ต่อไปที่สนามสองนะครับพูนสวัสดิ์นะครับกับศรัทธานะครับเตรียมตัวและ standby เลยนะครับ เอาเลยครับมาชมเกมในสนามก็ต่อให้ช่องนี้มาโอ้ยยังไม่ได้ก็เอาแล้วครับทางด้านนครราชสีมานครราชสีมาตวัดยังไม่ผ่านครับยังไม่โอ้เนี่ยครับนบุญวิทย์ใหญ่ๆหนาๆก็ยังบังไว้ได้ครับ ยังมานี่ เอามาแล้วก็มานั่นแหละครับให้มาที่เอาทางด้านโกลเด้นบอย โกลเด้นบอยเนี่ยเขาค่อยๆบิ้วอดุลวิทย์โอ้ยยกข้ามศีรษะเลยเอามาตรงนี้ก็ยังได้ครับนัชนพงศ์นัชนพงศ์นัชนพงศ์เข้าขวาขวาได้ไหมขวาไม่ได้แล้วครับเพื่อนมาไหมไม่มาไม่มาออกด้านข้างมาตรงนี้ก็นั่นแหละครับออกมาด้านขวาได้ดีครับมองแล้วครับตรงนี้เดี๋ยวสองมี สองมีฝากมาที่ทางด้านกิตนัยเสียแล้วครับตรงนี้เอายังได้อยู่ที่ โกลเด้นบอยครับ เอาแล้วครับผู้ตัดสินก็ต่อจบครึ่งแรกนะครับทางด้านโกลเด้นบอยอุบลครับขึ้นนำนครราชสีมามาด้าเลยครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับในครึ่งเวลาแรกครับพักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาชมในครึ่งเวลาหลังกันต่อครับคู่นี้แย่งกันเข้าเป็นที่สองนะครับ
ก็ค่อนข้างจะย้อนแสงครับ
เขาขายให้อยู่เนาะลูกเนาะไม่ใช่ว่าเขาไม่ขายให้เนาะเรามีหน้าที่ซื้อก็ต้องซื้อไง
ย้อนแสงมาก
โอ้นี่ต้องชนะให้ได้ครับนครราชสีมาครับไม่ชนะนี่ก็ ตกรอบครับในรอบแรกครับ โอ้นี่ใช้ไม่เยอะครับสำหรับนครราชสีมาครับ
มาชมกันแข่งขันในครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ โกลเด้นบอยนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
สนามหนึ่งครับหลังจากจบคู่นี้ก็เด็กสร้างเอ็มทีครับ อีเลเว่นอะคาเดมี่นะครับ ต่อจากสนามหนึ่งเลยครับ เอาละครับมาที่ทางด้านนครราชสีมาครับ บุกจากขวาไปซ้ายครับซ้ายไปขวาเป็นของทางด้านโกลเด้นบอยอุบลครับ ขึ้นนำอยู่ครับนี่ครับชุดสีแดงครับเสื้อสีแดง ถูกมาตรงนี้นั่นแหละครับกระหนานมาตรงนี้เอาเลยครับบอลตรงนี้มาโอ้ยเข้าถึงมือผู้รักษาประตูครับของทางด้านนครราชสีมา ตักบอลโรยมาตรงนี้ต้องกลับมาก่อนครับนครราชสีมาต้องมาหนึ่งหนึ่งลูกก่อนให้มาตรงนี้นั่นแหละครับให้ตรงนี้มาก็ยังไม่ผ่านแนวรับก็ช่วยกันได้ดีครับทางด้านโกลเด้นบอยอุบลให้มานครราชสีมาแหวกหนีมาหนึ่งด่านสองมาได้ดีครับตรงนี้ก็โอ้โหเนี่ยครับแนวลุกตรงนี้มาก็มากักกักตรงนี้ก็ยังได้ครับดูดึงหนีมาได้ดีครับทางด้านโกลเด้นบอยอุบลให้ช่องหนีมาเอาโอ้โหจับบอลแรกยังห่างครับจะฝากเพื่อนมาตรงนี้ได้ดีครับขวาขยับนั่นแหละครับทันไหมลูกนี้วิ่งโอ้โหวิ่งหน้าตั้งมาเลยครับยังได้โกลเด้นบอยอุบลกาดมาตรงนี้ก็ไม่ผ่านแนวรับของทางด้าน โคราชครับ แล้วก็ยิงมาลูกนี้ก็
เอาละครับโอ้ชนเสาครับ
โอ้ยก็ยังไม่ได้ครับยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ โอ้โหเอาแล้วครับแบบนี้ครับได้เป็นลูก เตะมุมครับ
มันจะโดนฉลับครับ
ประกรณ์เกียรติครับอยู่ที่โลคอนเนอร์ตรงนี้มาเอาแล้วก็ติดทางด้าน นครราชสีมาครับยิงสวนเลยครับลูกนี้ก็เอายังปิดปิดบอลยังหมุนยังสปินเข้ามาในสนามยังกระโดดเข้ามาตรงนี้แล้วก็เข้ามาเอาที่จะจะยิงมาลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านบอลสองยิงสวนมาลูกนี้ก็โอ้โหยังยังไม่ออกครับยังไม่ได้ประตูที่สองครับโกลเด้นบอยทางด้านนครราชสีมาจับบอลนี้มาก็โอ้โหเนี่ยครับบอลไม่ดีครับลูกนี้ก็หลุดออกไปครับเสียลูกทุ่มให้กับทางด้านโกลเด้นบอยครับ เอาละครับมาอ้าวให้มาตรงนี้ก็ยังได้มาอยู่ที่โกลเด้นบอยตักแล้วก็จะย้อยมาตรงนี้เข้าศีรษะแนวรับหมุนมาตรงนี้ก็ยังได้หาจังหวะทีนี้ก็โอ้ยยังไม่ได้เอานครราชสีมานครราชสีมายาวกว่าใหญ่กว่าครับเบียดมาแล้วนี่ก็โอ้โหเนี่ยก็ยังเอาอยู่ครับไม่ประมาทได้แล้วยังได้นครราชสีมาปล่อยให้เพื่อนเล่นตัวนี้ก็ยังแซมาลูกนี้ก็ โอ้เนี่ยครับนะผู้ตัดสินก็ให้แค่ลูกทุ่มครับ ให้เป็นนครราชสีมาทุ่มครับ ทุ่มมาครับจักรพันธ์ นี่ก็ทุ่มมาตรงนี้เอาเลยครับบอลหลุดมาตรงนี้นครราชสีมาหาจังหวะจะยิงได้ไหมยังได้ยังได้หมุนมาตรงนี้เอาเลยครับแถวสองรออยู่นั่นแหละครับพยายามจะจิ้มออกมาให้ผู้เล่นหมายเลขสิบเจ็ดก็ยังไม่ได้ครับกันตพงศ์กันตพงศ์ก็ได้ทุ่มครับกันตพงศ์กันตพงศ์เร่งเลยครับกันตพงศ์ทุ่มเอาแล้วก็หลุดมาตรงนี้นครราชสีมาหาจังหวะบอลตัวขวามีเอาจับไปได้แล้วโกลเด้นบอยเบียดได้ก็เอาเอาชนะได้เร็วลึกมีเอาก็มาแล้วก็ล่อเส้นมาตรงนี้ได้ดีครับโกลเด้นบอยอยู่บนโกลเด้นบอยบนมาตรงนี้เอาเพื่อนรออยู่ตรงกรอบกระทบจากขาดแบ็กกลับมาตรงนี้ก็นอนกวาดไว้ได้ครับแนวรับของทางด้าน นครราชสีมาครับ โอ้เนี่ยครับได้เป็นลูกเตะมุมครับโกลเด้นบอยอุบล เอาให้มาตรงนี้ย้อนกลับมาตรงนี้ลองโอ้จะนึกว่าจะปั่นไม่ได้เอาทานิชั่นของนครราชสีมานะครับมาได้ไหมไม่ได้ยกมาเอาแล้วครับวัดกันแล้วครับตรงนี้หนึ่ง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 ทิติวัฒน์ทิติวัฒน์ให้มาฝากให้เพื่อนด้านข้างมาได้ดีเอาดูสปีดต้นครับมาให้ได้จะตัดเข้ามาให้ทิติวัฒน์ก็ยังไม่ผ่านครับโอ้ยังได้ครับโกลเด้นบอยอุบลมองแล้วครับมองแล้วครับได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ออกมาสั้นอ้าวจะสั้นไปไหมนี่ดูเดินไล่เพชรไล่เพชรตัวนี้จะแกะเพชรออกได้ไหมเอาเบียดมาได้ด้วยเดี๋ยวเข้าซ้ายซ้ายต้องเอาแล้วนี่เลื่อนมาแล้วนี่โอ้ โอ้ยังยังยังตีเสมอไม่ได้ครับนั่นแหละครับซ้ายต้องเอาแล้วถ้าช้ากว่านี้แล้วโดนบล็อกได้เซทิ้งแน่นอนเอาเลยครับเป็นลูกคอนเนอร์ของด้านนครราชสีมายกมาแถวสองเข้าที่สามมองมองมาแล้วนี่ก็เข้ามือบอกสองตลาดมายิงสวนได้ไหมยิงมาก็ยังไม่ผ่านเอายังไม่ได้ทีนี้นครราชสีมาดึงเข้าขวา ขวาได้ไหมไม่ได้ไม่ได้มองเลยครับเพื่อนวิ่งมาสองมายกมาแถวที่สามมาขึ้นลงหาไปเลยสวนเลยมาลูกนี้ก็ยังได้ยังได้มายิงเคลียร์แล้วครับแบบนี้มาสองยิงสวนอีกทีนึงก็ยังไม่ได้ได้มาโคราชโคราชจะยิงมายิงลูกนี้ก็ชนครับไปหมดมาสองยิงสวนมาก็ยังไม่ได้อีกโอ้ยังยังไม่ได้โอ้โหยังไม่โคราชยิงสวนอีกโอ้โห โอ้ ช็อตนี้นี่สี่ห้าครั้งครับยังไม่ได้ครับโคราชโอ้ นี่เหนียวจริงๆครับ โอ้ยังยังยังไม่ได้ครับ โอ้ โอ้ยังไม่ได้ครับโอ้ นี่ครับนครราชสีมาครับยังไม่ได้ยกมาตรงนี้เอาหนุนมาโอ้โหอยู่บนเหนียวจริงๆ โอ้ย ยกมาอีกทีนึงก็ให้มายังได้เกี่ยวได้หาจังหวะนั่นเลยตวัดมาตรงนี้เอ้ายังได้ฮะโกลเด้นบอยสวนแล้วความหนาใหญ่ซ้ายขยับขวาเข้ามาไปได้ไหมยกแล้วครับข้ามมาตรงนี้ย้อนหลังไป โอ้ยนี่ครับลูกนี้ก็ หลุดออกไปครับ โอ้โคราชครับมีโอกาสเยอะมากครับนั่นแหละครับพยายามทำแบบนี้เรื่อยๆครับบอลดิชั่นของโคราชมาอีกแล้วแถวสองรออยู่วิ่งมาโอ้โหนี่ใจร้อนครับ โอ้แต่จังหวะสุดท้ายผู้ตัดสินทัดบอกทัดบล็อกออกครับ ผู้ตัดสิน โอ้นี่ครับเอาแล้วครับยกมาเสาสองมาอีกแล้วขึ้นที่เสาโอ้โห เนี่ยครับพยายามผู้เล่นของทางด้านโคราชหมูเข้าไปหมดเลยครับ โอ้เนี่ยพยายามดันเข้าไปหน้ากรอบครับไม่มีผู้เล่นอยู่ที่เสาสองครับ ขึ้นลูกนี้ก็ไม่ทันโอ้โกลเด้นบอยต้อง ต้อง ต้องไม่เร่งแล้วครับ โอ้ยเอาแล้วครับแบบนี้ครับ โคราชต้องมีครับโคราชต้องมีสองลูกครับ โอ้ยเสมอก็ไม่ได้ครับสำหรับโคราชครับ นั่นแหละครับแทงเข่ามาตรงนี้โอ้โหเนี่ยครับ เอาละครับโกลเด้นบอย โกลเด้นบอยอุบลได้มาตรงนี้ก็บอลลูกนี้หมุนเข้ามาตรงนี้ก็ยังได้ ยังได้อยู่ที่ทางด้านชิปชิปมาตรงนี้ก็ยังได้ยังมาอยู่ที่โกลเด้นบอยหนุนมาก็ไม่ผ่านนครราชสีมาเอาแล้วครับนครราชสีมาหาตัวพุ่งนั่นแหละครับดันเข้ามาตรงนี้ก็โกลเด้นบอยซ้ายมีซ้ายมีซ้ายมีตัดเข้าในมาตรงนี้จิ้มทะลุมาเอาแล้วครับโล่งๆเข้าขวาเข้าขวาแล้วยิงเลยไม่ยิงลูกนี้โอ้โหโอ้ยเนี่ยครับมีโอกาสก็ต้องกดก็ต้องทำเลยครับเอาแล้วครับทางด้านจักรินดาโรจน์ครับไม่ตรงเอาแล้วก็โคราชไม่มี ต้องบุกแล้วครับต้องยิงให้ได้เสียเท่าไหร่ก็แพ้กันนั่นเลยครับได้ฟรีคิกแล้วแบบนี้โอ้ต้องเรียกใบเหลืองแล้วครับโอ้เนี่ยครับให้ เนี่ยครับเป็นได้ใจนะครับลูกแรกต้องมาก่อนครับนครราชสีมามาด้าเอฟซี เอาแล้วครับมานี่ครับดูลูกฟรีคิกของนครราชสีมาครับ เอาแล้วก็เอาลูกแรกมาก่อนครับทางด้านนครราชสีมาครับ การตักบอลเร็วๆมาโอ้โห นี่ โอ้นี่จังหวะการตักมาตรงนี้ก็ยังไม่ได้ครับโคราชครับ โคราชกับอุบลครับนั่นแหละครับอุบลพยายามบิวอัพมาครับให้มาตรงนี้โดนไล่เนี่ยครับไล่เพชรเพชรต้องช่วยกันครับทางด้านโคราชปล่อยให้เพื่อนวิ่งไม่ได้โอ้โหลูกนี้นี่ โอ้นี่เข้าทางแล้วครับถ้าเล่นแบบนี้ครับ เข้าทางทางด้านอุบลแล้วครับนครราชสีมาครับเตะทิ้งแบบนี้ครับ เล่นเลย ครับฟูลสวัสดิ์กับทางด้านศรัทธานะครับสนามสองครับ ถ้าจบแล้วเลยมาแข่งได้เลยนะครับ โอ้นี่ครับสนามสองก็เหมือนกันครับภูลสวัสดิ์กับศรัทธาครับชนะเข้ารอบเป็นอันดับที่สองนะครับ นี่ครับฉะนั้นก็ชิงเข้ารอบเหมือนกันครับที่สนามสองครับกลับมาชมที่สนามหนึ่งกันต่อครับนครราชสีมาครับได้มาตรงนี้ก็โอ้เนี่ยครับผู้ตัดสินบอกแฮนด์บอลครับได้มาลูกแฮนด์บอลครับทางด้านนครราชสีมาครับต้องเร่งครับนครราชสีมาหนึ่งลูกไม่ทันนะครับ ยกมาย้อยๆมาหล่นมาบอลสองได้รับมาอ้าวมีโอกาสยิงสวนมาลอยๆไม่ตรงกรอบโอ้โห ยังยังไม่ได้ครับลูกนี้ก็ยังหลุดออกข้างไปครับโอ้เนี่ยครับ โอ้นี่เกือบเสียเจียมเจียมจะเสียอยู่หลายครั้งครับโอ้ยนี่เหนียวอย่างกับทะเลเลยครับแม่น้ำโขงจากอุบลครับ เอามาตรงนี้ยังได้มาอยู่ที่เอามายังได้อยู่ที่ทางด้านโคราชโคราชโคราชยิงสวนมาลูกนี้ก็ยังได้อยู่ที่อุบลอุบลอุบลเสียโคราชได้ทีนึงหาจังหวะไม่ได้เตะสองเตะสองดึงมาเข้าซ้ายอืมจะดึงเข้าขวาทางด้านทางด้านโกลเด้นบอยอุบลพาหนีแล้วก็เจ้ายาวใหญ่ๆอย่างนี้มาแล้วปาดเข้ามาตรงนี้ก็เข้ามือผู้รักษาประตูของนครราชสีมาครับ สนามสองครับผู้ฝึกสอนครับน้องๆสนามสองลูกภูลสวัสดิ์ ภูลสวัสดิ์ครับภูลสวัสดิ์อะคาเดมี่ครับกับทางด้านศรัทธาอะคาเดมี่นะครับเล่นที่สนามสองเลยนะครับ เชิญครับ ภูลสวัสดิ์ลูกแล้วก็ทางด้าน ศรัทธานะครับสนามสองครับพร้อมแล้วเริ่มแข่งขันได้เลยนะลูก เอาครับได้เป็นลูกทุ่มครับทางด้านประกรณ์เกียรติสัมภวงศ์ทุ่มมาตรงนี้ดูเพื่อนได้เล่นขัดกลับมาตรงนี้ก็ได้คืนนะโคราชโคราชมีแล้วก็ซ้ายมาขวาเข้ามานั่นแหละครับช่องนี้โอ้ยทะลุมานั่นแหละเพื่อนได้เล่นให้โอ้ยังไม่ผ่านโอ้ยอ่านได้ครับความคิดดีแล้วกันน้องๆเนี่ยครับโอ้ยมองเห็นแล้วแต่ว่าโดน ติดมุมไว้ได้เอาแล้วก็ทางด้านอุบลหนุนมาตรงนี้ก็ยังปั๊มกันอยู่โคราชเรียกฟาวล์แล้วก็ต้องรีบลุกครับนอนนานไม่ได้ครับผู้เล่นของนครราชสีมาครับ โอ้นี่แสดงว่าไม่ไหวจริงๆครับแบบนี้ครับ โอ้นี่โดนล้อหน้าแข้งเลยครับได้เป็นลูกฟรีคิกครับทางด้านนครราชสีมามาด้าเอฟซีครับ โอ้ ไม่เป็นไรครับผู้ตัดสินทดเวลาบาดเจ็บให้ครับ เนี่ยครับรอบลึกๆหรือว่าถ้ารอบท้ายๆที่จะมาแย่งกันเข้า ที่หนึ่งที่เข้าที่สองวันนี้จะมันครับยกมาครับโคราชย้อนมาหน้าลายตรงนี้เอาหล่นปุ๊บมาตรงนี้หาจังหวะเขาจิ้มสวนมาเลยได้ไหมหาจังหวะอีกทีนึงเอาไม่ได้เคลียร์เคลียร์ไม่ได้บอลสองโคราชเข้าซ้ายซ้ายได้ไหมซ้ายไม่ได้ดึงเข้าขวาขวาไปไหนขวาจะยิงไม่ผ่านเอายังไม่ผ่านทางด้านก็ได้บอลบอลทีดาเทินเทินไปไหนเทินมาหาโคราชโคราชได้โอกาสหาจังหวะจะยิงจะแหวกหนีมาตรงนี้สายสองรออยู่ยกมาตรงนี้โอ้ โอ้ยังยังไม่ตรงกรอบครับลูกเดียว ผู้ตัดสินก็เป่าจบเวลาการแข่งขันไปเลยครับโอ้ทางด้านโกลเด้นบอยอุบลครับเอาชนะทางด้านนครราชสีมามาได้เอฟซีไปได้ครับ โอ้ยเอาแล้วครับแบบนี้ครับโคราชครับแต่ก็ยังเหลืออีกหนึ่งทีมนะครับสำหรับสี่สายนะครับที่จะจับฉลากนะครับอันดับสามนะครับโคราชก็น่าจะเป็นอันดับสามนะครับที่จะได้มาจับฉลากเพื่อเข้ารอบสิบหกทีมนะครับ
ครับผม